แล้วเบียร์ข้างๆอ่ะกินไหม แล้วเบียร์ข้างๆอ่ะกินไหม
ยัง
หน้ากากทองคำแท้แล้วก็เลี่ยมทองคำแท้อันนี้บอกตรงๆเลยนะได้เสร็จปั๊บนะไปร้านทอง
ไม่
ไปร้านทอง
อย่า
จำเลยจำเอาเงินสดมาใช้
ของ เนเนี่ยเป็นเงินชุบทอง
ฮะ
<laughs> เป็นเงินชุบทอง
เอาดีๆ โคตรเหี้ย เอาไม่เป็นไรสิมันจะเป็นเงินจะเป็นทองไม่รู้แต่ว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจใช่ป่ะอันนี้ผมให้เนเงินไว้ใช้
ต่อไปครับผม
ขอบคุณครับพี่
ให้เนเงินไว้ ส่วนเนี่ยตอนนี้ความลำบากใจเนี่ยมันตกอยู่ที่ผมแล้วของคุณครูเบียร์คุณครูเบียร์รู้จักหลวงพ่ออะไรบ้าง เอาละตื่นเต้นเฮ้ยคุณครูเบียร์เพิ่งตื่นเต้นเพิ่งกินหมูกระทะเสร็จ นะของคุณครูเบียร์เดี๋ยวผมให้เองดีป่ะ จริงๆนะผมให้เป็นอะไรดีว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาหลวงพ่อรวยแล้วกันนะรู้จักหลวงพ่อรวยไหมหลวงพ่อรวยรู้จักนะได้หลวงพ่อรวยนะ เอานี่เอานี่เลยแล้วกันเอาให้เหรียญนี้ผมว่ามีหลายๆคนเพื่อนๆ FC แฟนเพจรู้จักอยู่แล้วนะครับนี่คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์2นะหรือบูชาครูหลวงพ่อรวยอันนี้เป็นน่าจะเป็นรายการที่เป็นรองแค่เพียงเนื้อทองคำนะเป็นเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำสวยไหม คือเหรียญนี้สวยต้องอยู่กับคนสวยเข้าใจไหมแต่ต้องอยู่คุณครูเบียร์เลยแล้วกันนะโอเคไหมสวยนะครับก็ดาราศิลปินหลายคนเขาใส่อยู่นะเหรียญนี้
ครับผม
แต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่ามีใครบ้างอันนี้ผมมอบให้ครูเบียร์แล้วกันเอาไปใช้
ต่อมือครับผม
นะ คนอะไรก็ไม่รู้หล่อด้วยจิตใจดีด้วยนะ
อ๋อ
ก็
ให้แพนด้าแคปหน่อย
ให้แพนด้าแคปหน่อย คุณครูก็ไม่เอาสร้อยมาด้วย
ดูไลฟ์สดครับ
ใช่ไหมไอเนมึงเมาแล้วตามแดงกลับแล้ว
ไม่มีผมไม่กิน
อ๋อ ไม่ได้นะไปเพจอื่นเขาป้องกันศิลปินนะไม่มาที่ผมแฉหมดนะมันมีวีรกรรมอะไรชั่วๆบ้างผมแฉได้หมดเลยนะเนเงินเนี่ยมันมีวีรกรรมอะไรชั่วๆบ้างผมแฉได้หมดเลยนะเนเงินเนี่ย
พี่เขาไปกระบี่ไม่น้อยนะ
ถ้าผมแฉเนเงินผมจะโดนโทรลงไหม
เราจะไปกระบี่เมื่อไหร่พี่
อะไรนะไม่ไปแล้ว เดี๋ยวอยากไปกาฬสินธุ์อยากไปใช่ไปไหนกาฬสินธุ์ไหมพี่ต้องไปกาฬสินธุ์แล้ว
นี่แปลผมไหม
ไม่เอาดีกว่ากินเบียร์ไหมล่ะจะกินเบียร์ไหม
กิน
เบียร์เหล้าอ่ะกินไหม
ครับ
กินใช่ไหมแล้วเบียร์ข้างๆอ่ะกินไหม แล้วเบียร์ข้างๆอ่ะกินไหม
ยังกินไม่ได้
กินไม่ได้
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 กินไม่ได้